สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกไซเปอร์นะครับไปเที่ยวอุทัยธานีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามา เที่ยวอุทัยเนาะมาหุบป่าตาลนะที่แรกใช่ปะ
วาตา
หุบป่าตาดนะหุบป่าตาล <laughs> หุบป่าตาดนะฮะทุกคนนะฮะมาที่แรกเสียดายตอนขับรถมา ทางสวยมากทางดีมากเลยนะถนนเนาะดีมากเลยนะ
แรงตำรวจได้ไง
<laughs> แล้วถนนหน้าบิดจังเลยถนนเนี่ยจริงๆแต่ไม่ได้ถ่าย คลิปตอนขับรถมานะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูละกันนะทุกคน ว่ามันสวยขนาดไหนแล้วแบบน่ามานะฮะ โอเคกันทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนปะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าถ้ำเนาะ อ๋อเดี๋ยวเราจะเป็นเมาคลีแล้วนะ เมาคีล่าไง <laughs> เดี๋ยวเราต้อง ฮะ หมวกไว้นี่เนาะไม่ได้หา ไว้นี่แหละ ไม่ได้ล็อกคอด้วย ไม่เอามั้ง ไปเลยนำเลยกินอะไรดี
ให้คนอื่นนำบ้างคนดูเบื่อผมแล้วล่ะดูแล้ว
อะไร <laughs> ตรงไปเหรอถามผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวเราตรงไปไหมว่าจะไปที่ไหนสวิตเซอร์แลนด์เหรอไทยแลนด์เหรอ
ร้านกาแฟเหรอ
อ๋อได้เดี๋ยวข้างงั้นเดี๋ยวเราไปข้างหน้าอีกทีนึงนะทุกคนเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรนะ หลังจากกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าถ้ำกันนะฮะ ไปครับ ไปทางไหนกันขึ้นตามนี้เนาะ หุบป่าตาด
อะไรนะครับ อ๋อ
คนละเท่าไหร่ครับ ผู้ใหญ่20เนาะเดี๋ยวชำระค่าบริการเนาะ ไป
จะมีใคร ไอ้เจ้าหารู้เลย
<laughs>
Oh Sunday, oh Monday, oh Tuesday, oh Wednesday, oh Thursday, oh Friday, Saturday.
โอเคทุกคนเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะ ขึ้นมาถึงทางเข้าแล้ว เดี๋ยวดูทางเข้าข้างในนะ โอ้อากาศเย็นมากเลยทุกคน นะเย็นสบายมากเลย เดี๋ยวให้ดูทางเข้ากันนะ ไปไปมาเราด้วยเราด้วย ว่ามืดแล้วว่ะทุกคน มืดเนาะ ถ่ายได้มีไฟอยู่ ไกลปะ
ไม่เคยมาเหมือนกันแต่เคยดูใน
อืม
YouTube ทะลุเข้าไปข้างหลังจะเป็นป่าดึกดำบรรพ์
อ๋อโอเคโอเค
มี มีไดโนเสาร์ซิเลีย มีอะไรทุกอย่าง
อ่ะ โอ้ยงั้นผมถอนตัวทันไหมตอนนะ
มียันไอ้เล็ก
ค้างคาวเนาะค้างคาวข้างบน
ทีเล็กก็มี ทีเล็กก็มี
โอเคก็ไม่ไกลเนาะก็
แค่100 เมตรเองเนี่ย
เนาะ อันนี้เราก็ทะลุแล้ว
ไปฉายไทยทีเล็กอยู่ลงจริง ได้เลย
ทะลุข้ามมาแล้วเนาะก็เจอป่านะครับทุกคนนะป่าอเมซอนปะเนี่ย
นี่เป็นป่า
<laughs> ป่าดึกดำบรรพ์ อ๋อเราเห็นร่วงนะครับเราเห็นร่วงใส่หัวนะนิกบางทีพูดไม่อะไรไม่ อะไรนะ <laughs> พวกปลามาอะไรเนี่ย เย็นร่มรื่นสบายนะครับทุกคน อยู่ป่า เนี่ยเราก็เดินผ่านหุบเขามานะเมื่อกี้ เขาลูกเนี่ย ก็จะมาเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะที่มันร่มเย็นร่มรื่นนะครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยวอากาศสดชื่น เรามาอ่านกันนะครับ ต้นไม้ ภูทร ภูพรเนาะฐานแห่งความยิ่งใหญ่นั้นต้นไม้แต่ละชนิด ไม่ได้มีรากที่ยั่งยืนลำต้นยั่งยืนเด่นต้น ไปฮะ นะครับ ต้นไม้นะฮะ สวยฮะสวยฮะ นอนเย็นสบายนะ ความเป็นมาที่นี่ก็ มีแค่นี้นะ และนี่คือ ที่นั่งพักนะครับทุกคน ที่นั่งพักสำหรับที่เรามานั่งรับลมเย็นๆอากาศเย็นๆนะมานั่งฟังเสียงนกเสียงอะไรนะทุกคน เหมาะนะครับมาเป็นครอบครัวแล้วมานั่งหรือเป็นแบบเพื่อนๆหรือพาแฟนมานะฮะ ได้บรรยากาศดีนะทุกคนนะ สถานที่ร่มรื่นนะฮะ อยู่ตรงหุบเขานะ ก็ยังไงก็พากันมาเที่ยวได้ครับเดี๋ยวเนี่ย หลังจากมาที่นี่เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราต้องไป ไปไหนนะตัวเองสวิตเซอร์แลนด์ไทยแลนด์นะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องขับรถเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะฮะข้างในตรงนู้นนะฮะเห็นไหม นะครับผมเดี๋ยวเราต้องขับรถเข้าไปข้างในอีกทีนึงไปชมธรรมชาติ ดูซิว่าสวิตเซอร์แลนด์ไทยแลนด์เนี่ย จะสวยเหมือน จริงไหมจะสวยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวผม ขึ้นรูปให้ดูนะครับ หรือไม่ก็จะมีทั้งรูปทั้งวิดีโอเลยนะครับทุกคนนะ ฝากติดตามด้วยนะ สวิตเซอร์แลนด์ไทยแลนด์นะฮะ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยมาถึงแล้ว ให้ดูทิวทัศน์รอบๆนะครับว่าสวยไหมฮะ